นี่ก็กลับมาอยู่เกม Survival นะครับ หรือเกม Survive โง่อังกฤษอ่ะโทษทีนั่นแหละ ก็คือก็สามารถเล่นได้ตามนี้เลยนะครับ โดยมีYouTube เข้าร่วมรายการก็คือสกิททีวี โดย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าเลย โอ้โห เข้ามาถึงการมีการเกิดการฆ่าแล้ว อ๋อ23 คน โอเค กด F เป็นการเก็บกระสุนนะครับ แกรกแกรก ของดี โอ้โห ของดีมาก เราไม่มีกระเป๋าไง เก็บยาไป เล็บ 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 <laughs> อาจริงศูนย์สองเราไม่ควรเก็บเยอะนะ เพราะมันยิงน้อยมากสอง เราควรใช้ปืนกลแล้วกัน โอ้ โอ้ยาโอเค เจอทางลงแล้ว โอเค ไป อัปเดตใหม่มาสวยมากเลย ผมควรยิงกันเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ฮู้ ฮู้ ว้าว ฮู้ ก็โหดเกิน ไม่ทำอะไรเลย มันคือเขาเล่นกันแบบไวมากอะดูดิ ปั๊บปั๊บปั๊บปังปัง ไม่ทำอะไรเลย โห เกินไป นะ นี่เกินไป แหมไม่เล่นในเนี่ยคนโหดขึ้นขนาดนี้เลยเนี่ย ไม่เสียงปืนไม่เสียงปืนไม่เสียงปืน <laughs> เสร็จโจรโอ้โห จะตายเอา เฮ้ยมีคนขึ้นมา yeah อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะจ๊ะ โอเคเราต้อง โอเคไป อืม เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ เขารู้นะว่าผมจะเล่นมุมนี้นะ จริงจังเฉยเลยแต่ โอเค reload ลิ อ้าวสุดหมดสุดหมดสุดหมด กระสุนหมด โอ้โห ก็จริงจังเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไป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  เก็บตู้ ไอ้ตู้ <laughs> กล่องฉัน ใช่เอ้ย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 มีคนมีคน โป๊ะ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  ไม่เก็บไม่ใช่ อ๋อก็ เอ้ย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  ยิงอะไรกัน เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยจะ ผมเสียใจสูงมากผมต้องอีกก่อน <laughs> ชิบหาย ไปไปสู้อยู่ข้างหน้า มีกระสุนแล้ว อ๋อไหนกระตุกไหนกระตุกอ่ะ อ่า โอ้คูณ6คูณ8โอ้โห เขาคงงง <laughs> อะไรของมันวะ ปืนดี ปืนหนักนะครับทุกคนปืนนี้กระบอกเล็กก็กระบอกหนักได้เลยนะ กินยาพารากัน นี่สปอนเซอร์หนึ่งที อิ่มอร่อยทั้งวันนะวันนี้ นี่เราจะได้อะไรมั่ง อ๋อ ตรงนี้ดรอปนะทุกคน โอ้เน็ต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 โอ้ my god อ๋อใส่กระเป๋าทุกคน มีการยิงตรงนี้โอ้ยิงกันหนักมากตรงนี้ โอเคแต่ไม่เห็นใครนะเราไปก่อน ฮะ reflex เขาไวมากอะคือแบบคนที่แบบ เกินไปนะบางคนก็บางทีก็เกินไปนะ ตีบาดู ช็อกกา จูมูโนนีมูนูนา ดอรีดอรีเดดาโอริโอคาเฮ มาปูรามาชิซูกิคาปูทาเดโกโก let's go ทำไมงานกีฬานี่เราสามารถต่อยซุ่มเอาของได้นะ ก็คิดดูแล้วกันนะโหดขนาดไหนอะ ไหนนะ เฮ้ยเลือดเลือดเลือด รอเข้าวงก่อนนะ ข้างในมีบ้านคุมเอานะ สับแม่งสับสับ ใช่ใช่เอาเยอะกับพี่น้องโอ้โหโอ้โห โยโยโย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโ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 ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโยเอ้ยเอ้ยจะเอ้ยเฮ้ยโยไปแล้วโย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 ไปแล้ว นี่คนเดียวไป <laughs> มีเกาะไหมเกาะเว้นหนึ่งไม่มีเกาะเก็บก็ วิ่งหนีกันทุกคน ไม่ต้องหนีเอาหนีเข้าใจอ่ะ คนเข้าใจใช่ปะมันต้องหนีอ่ะฮะ เฮ้เฮ้เฮ้เราไปคนนะนี่เราติด1 ใน 8แล้วเนี่ย ปฏิบัติการลอบสังหารผู้ที่ผ่านมาตอนนี้เราจะย่อยิงแม่งหมดเลย เฮ้ย จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ นายจะเขียนอย่างนั้นได้เลยนี่มันเนียนมากเลยนะ ที่ชื่อคุณมาไหม เออมาดิมาดิเปี้ยงเปี้ยง หนอนต้นไม้จากนะหนอนต้นไม้อะทุกคน ใช่ไหมหอ มันเงียบมากเลยอะ เงียบงี้จริงดิ ให้ฮัลโหล มีชีวิตรอด7 คน เราจะเป็นหนอน เงียบมากทุกคนเงียบมากตอนนี้ เฮ้ยเราเขาคนช้าเราไม่เท่ทุกคน จะมีใครโอ้ระยะรูปว่ะทุกคนระยะรูปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มีต้นไม้คู่ไหมเนี่ยแถวเนี้ยไม่วันนี้เดียวไม่เอาไม่คุ้มแล้ว เฮ้ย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  เกินไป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  งอน <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ